กระดูกงอกบริเวณเท้าอยากทราบข้อมูลของผู้ที่เคยมีประสบการณ์นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ปุ๋ยตอบให้เลยนะคะ เพราะตัวเองไม่ได้งอกนะ แต่ว่าคุณสามีนะคะ คุณสามีเนี่ยเขากระดูกตรงบริเวณนิ้วโป้งนะคะ ข้างๆนิ้วโป้งโคนกระดูกเนี่ยมันจะงอกขึ้นมานะคะ มันจะมันจะงอกขึ้นมานะคะ ที่พี่ส่งข้อมูลกระดูกงอกตรงนี้นะคะ มันมาจากการสร้างแคลเซียม นะคะที่ที่เกินอันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองมาจากบริเวณเส้นเอ็นนะคะ เส้นเอ็นข้อเท้าแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้มันผิดรูปนะคะ มันผิดรูปแล้วก็มันทำให้เกิดสภาวะของการ บิดของข้อกระดูกนะคะ มันจะเกยออกไปด้านนอกอะนะคะอย่างกระดูกสมมติอันนี้เป็นกระดูกเท้าเนี่ยกระดูกตรงเนี้ยนะคะบริเวณนี้มันจะปูนออกมาเนี่ยนะคะ จะปูนออกมาเพราะนี้เวลาใส่รองเท้าบางคนใส่รองเท้าหัวแหลมอะนะคะ ปลายแหลมอะรองเท้าปลายแหลมเนี่ยนะคะ มันจะบีบนิ้วนะคะ บีบนิ้วเข้าไปไปรวมกองกันอยู่ที่ปลายเท้า แล้วไอ้กระดูกตรงเนี้ยนะคะ ข้อกระดูกข้อต่อเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ มันทำให้ให้ให้เกิดการเอียงนะคะแล้วก็จะโปนออกมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเพราะนั้นการรักษาบางคนก็ ถ้าเป็นมากเนี่ยนะคะแล้วมันเจ็บเวลาใส่รองเท้ามันจะเจ็บ เพราะฉะนั้นวิธีการตรงเนี้ยถ้าไปหาคุณหมอเนี่ยแผนปัจจุบันคุณหมอจะเจียกระดูกตรงนี้ออกนะคะ หรืออาจจะใช้กระบวนการเขาเรียกว่าขันชะน็อกกระดูกเนี่ยนะคะ หรือจะให้ใส่ลักษณะของเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการนะของการประคับประคองข้อเท้าเนี่ยนะคะ ตัวพี่เองก็ไปซื้อมาให้คุณพ่อบ้านใส่นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าตัว ตัวทำให้กล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้มัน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 ค่อยๆดีขึ้นนะคะ คือไปปรับโครงสร้างของเส้นเอ็น ที่ที่ยึดตรงนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ คือปล่อยธรรมชาติเนี่ยนะย่ำแล้วก็ไม่ไม่ได้ใส่รองเท้า หรือว่าข้อกระดูกเขามีปัญหาอยู่แล้ว เพราะบางทีเด็กบ้านนอกเราลูกชาวไร่ชาวนาเนี่ยนะคะเขาก็ถอดรองเท้าตั้งแต่เล็กๆแต่ว่าโครงสร้างความแข็งแรงของกระดูกแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเขาแข็งแรงเขาก็ไม่เป็น มีแต่เท้าปลายบานออก แต่บางคนเนี่ย กระดูกมันเสียรูปเนี่ยนะคะ พอเสียรูปเนี่ยจากการใส่รองเท้าบ้างไม่ใส่บ้าง หรือมีปัญหาเรื่องเรื่องของโครงสร้างของกระดูกตรงนี้มันก็จะมีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็มีวิวัฒนาการนะคะเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของไอตัวประคับประคองอะนะคะ กระดูกข้อนิ้วนะคะ อันนี้มันจะเป็นในลักษณะของกระดูกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นซิลิโคนพี่ปิ๋วไปหาซื้อเป็นซิลิโคนที่ที่เวลาใส่แล้วเนี่ยมันก็จะแบบช่วย ทำให้บริเวณข้อกระดูก ที่มันโปนออกมาเนี่ยมันไม่ไปถูนะคะกับกับ รองเท้าที่เราใส่ นะคะ คือช่วยไม่ให้มันมันบานหรือแยกออกไปมากกว่านี้ แต่ต้องใส่ประจำนะ ต้องใส่มันจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆ จะประคับประคองเส้นเอ็นแล้วก็เส้นเส้นแล้วก็ข้อกระดูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้การแช่การแช่น้ำอุ่นนะคะ แช่ น้ำนะคะ แช่เท้าอะแช่มือแช่เท้าเนี่ยนะคะ แล้วก็นวดนะคะ แล้วก็ใช้การ เขาเรียกว่า จัดกระดูกข้อเท้านะคะนวดคลึงบริเวณเส้นเอ็นด้านข้าง นะคะเส้นเอ็นด้านข้างนวดคลึงให้เกิดการผ่อนคลายนะคะให้ให้ไอ้ที่มันลังๆตึงๆอยู่มันเข้าที่นะคะหรืออาจจะใช้ผ้านะคะใช้ผ้าเขาเรียกว่าผ้าคล้ายๆผ้ายืดนะคะ รัดบริเวณตรงนี้นะคะไม่ให้มันมันผิดรูปไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่าอันนี้มันจะช่วยประคับประคองไม่ให้ไม่ให้เกิดการอักเสบหรือการอักเสบเนี่ยลดน้อยลงไป นะคะอันนี้ก็คือต้องค่อยๆปรับสมเพราะมันเป็นเกี่ยวกับโครงกระดูกเนาะเพราะนั้นมันต้องต้องค่อยๆปรับแล้วก็ใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง